อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจวินหนึ่งหกแปด คาร์เซ็นเตอร์นะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว TikTok ของเราด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์กันสองช่องทางเลย อ่าข่าวดีนะคะเพื่อนกลับมาแล้วค่ะ
อ่า
หนูกลับมาทำงานแล้วนะคะ
<laughs> เย
หลังจากโควิดโคใจนะคะ
่ อ่า
ได้แบบมรสุมมาที่ร้านนะ ตอนนี้เด็กๆก็หายกันหมดละนะคะแล้วก็แก่ที่บ้านด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ติดเรียบร้อยหายเรียบร้อย
<laughs>
โควิดโคใจนะคะ ช่วงนี้พบปะใครอากาแอมหรือไอนิดนึงนี่แทบวิ่งเลยนะ
อ่า
กลัวมากไม่ใช่อะไรกลัวเสียการเสียงานนะคะ
อ่าครับผม
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์ด้านหลังกันก่อนนะคะ วันนี้ทีมงานกลับมาเริ่มครบแล้วนะ
อ่า
ก่อนที่จะไปกันด้านหลังนี่ฉันขอใส่แมสก่อน
อ่าใส่แมสก่อนนะครับผม
โควิดโคใจ แต่พวกเธอชอบไม่ใช่เหรอ
อ่าไม่ชอบแล้ว
นะคะ คุณหวีดยังไม่เป็นนะ
ยังนะครับผมรอดนะฮะรอดนะฮะ
รอดนะคะ
หรือเปล่า
มา เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันว่ารถอะไรเข้าใหม่กันบ้างนะคะ ทีมงานก็กลับมาละเรียบร้อยกลับมาทำงานกันแบบ full team หรือยังวะ ขาดใครปะ
ผู้ทีมแล้วนะครับผม
full team แล้วเนาะ
ไม่ขาดใครแล้วครับ
อาร์มก็โควิดโคใจแล้วเรียบร้อย
<laughs>
อาช่วงนี้ก็งานรีวิวหายไปเป็นเจ็ดวันอะ ไม่รู้ว่าคนที่ติดต่อมายังรับมันอยู่หรือเปล่า ขอบพระคุณค่ะพี่มิวขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ
โอ้โห
เอ๊ขอบพระคุณค่ะวันนี้ชุดสวยใช่ไหมอ่า
อ่าชุดสวยนะครับวันนี้
วันนี้ชุดสวยใช่ไหม
อ่า
อ่ะ อันนี้นะคะเป็นโซนรถเข้ามาใหม่นะอันนี้ไม่ใช่รถเราอันนี้รถ
ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะ
มานะอันนี้ไม่ใช่รถเราอ่ะคันนี้รถเรานะคะ Revo Cab อันนี้ก็เข้ามาใหม่เนาะ
ครับผม
Revo Cab เข้ามาใหม่ ใครอยากเห็นสภาพเปลือยๆไหม ใครอยากเห็นน้องโป๊ ใครอยากเห็นน้องโป๊
อ่า
เปื่อยๆเลย
คุณเพชรซ่าบอกว่าตามตลอดจ้า
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยันะคะอ่านี่อันนี้โป๊ะโป๊ะเปลือยๆนะคะอันนี้แหละคือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการกรรมวิธีนะคะไม่ใช่ผลิตอาหารนะผลิตรถค่ะ
ขอบพระคุณคร บ อ่า
ผลิตรถให้มันสะอาดนะคะอันนี้คือแกะทุกซอกทุกซองทุกเม็ดนะ
เสียงโอเคไหมครับ
นี่ เสียงชัดไหมเอ่ยชัดไม่ชัดบอกได้นะเดี๋ยวจะได้ให้ทีมงานขยับให้
อ่า
นะ
มันเป็นว่าเสียงขาดหายนะ
อ่ะเสียงขาดหายยังไงอะ
อ่ายังไง
เสียงเสียงเสียงโอเคไหม
เสียงโอเคไหมฮะเสียงโอเคไหมครับ
เดี๋ยวนะ
เสียงดีไหมฮะพี่ซูซู
สายไม่ดีเดี๋ยวสั่งตอนนี้เลยเดี๋ยวเปิดแมสก่อนสั่งก่อน
อ่าขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
สั่งตอนนี้เลยเหรอ
สั่งตัวนี้เลยนึกปุ๊บ
อ่ะสั่งเลยสั่งเลยนะฮะ
นักปุ๊บสั่งปั๊บ
อ่า
น้องว่า เค เอฟ ซี ใส่แมสก่อน
<laughs> น้องมิวเช็คเสียงให้หน่อยนะครับ
ข้างหลังข้างหลังน่ากลัวมากข้างหลังน่ากลัวมากเนี่ยทีมงานข้างหลังเนี่ยมันน่ากลัวมากนะคะอันนี้นะน้องโป๊โป๊ไปเปลือยเลยนะคะรีโวออโต้นะคาดว่าจะพร้อม
อ่า
ขึ้นขายน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันไม่เกินนี้นะ หนึ่งถึงสอง วันไม่เกินนี้ตัวนี้รุ่นตัว E นะคะตัวท็อปนะคะขับสองนะคะรุ่นตัว E นะอ่ะคันนี้ คันนี้สวัสดีค่ะ นะ
ดีนะครับหายตอนเดินไปหารถโอเคครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ ไอ้เจ้าต่องไปไหนละ
ขอบคุณครับพี่เพรช
ลูกคุณบีดอยู่ไหนอยู่ในข้างล่างข้างล่างนั้นปะ
อะไรนะฮะ
อันนี้นะคะอันนี้นิสสันนาวาร่าสีแดงเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ Black Edition
โอ้โห
อันนี้แท้ๆนะไม่ใช่มาแต่งเอง
อ่า
Black Edition แท้ๆเลยนะคะสีแดงนะอันนี้ไม่เพียงแค่หลักหมื่นโลนะใครสนใจแคปหน้าจอได้นะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้คือรถกำลังล้างนะคะรถกำลังล้างนะ
ครับผม อ่า
เออแล้วก็สมาพันธ์ของเก่าใครอยากได้ของเก่าบอกเด้อเต็มเลย
<laughs> เออ
ของเก่าเต็มเลยมีมูลค่าด้วยนะคะ มาแขกเนี่ยนะคะ นี่รถเราไหม อันนี้รถ ปิด
ครับผม
รถเราปะ
เดี๋ยวดูท้ายแป๊บนึงนะฮะ อาติจ๋าอาติของเราหรือเปล่าครับผม
เอาติด
ไม่เหรออาติจ๋า
ค่ะไม่ใช่นะ
อาติของเราหรือเปล่าฮะเพราะว่าของเรามีสองกัน
อ่านี่ไง
อ่าอาติของเรามีสองคันนะครับผม มีตัว ซี เอ็น จี หนึ่งแล้วก็ตัวปกติหนึ่งครับ
อ่ะอันนี้ตัวปกติค่ะ เกียร์ออโต้ปกตินะคะตัวนี้ใครที่กำลังหาเอาติสโฉมนี้อยู่นะคุณมิ้ว โฉมนี้เป็นโฉมขายดีนะบอกก่อนนะคะโฉมขายดีนะตัวนี้เป็นตัวเอ่อ หนึ่งจุดหก Option G หนึ่งจุดหก Option G
เอา
หนึ่งจุดหก Option G ไม่มีใครอยู่นะฮัลโหล
ฟังเสียง เฟซหน่อย อ่า
ใส่ของได้เยอะมากและที่สำคัญโฉมนี้คนหาสีขาวเยอะนะ เป็น Option G นะคะเครื่อง หนึ่งจุดหก พอละไม่ต้องขับ หนึ่งจุดแปด ก็ได้แรงเหลือๆแล้วก็มีโฉมหน้าหมูอุดอุด เป็นวิ่งน้ำมันกึ่ง
ฮะ
ซี เอ็น จี นะโฉมหน้าหมูนะอันนี้เข้ามานานละนะคะไม่ไลฟ์ละเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์รถใหม่ โอเคหายใจได้ละ อันนี้เราอยู่ที่โล่งนะเราสามารถอยู่ใกล้กันได้นะคะทีมงานนะเราสามารถอยู่ใกล้กันได้นะคะทีมงานค่ะ
ครับผม เสียงปกติไหมครับ
ถ้าไม่ปกติเดี๋ยวเราปรับก็ได้นะ
อ่าคุณเพชรบอกว่าเปลี่ยนไมค์เถอะ
ใคร
<laughs> คุณเพชรทราบบอกว่าเปลี่ยนไมค์เถอะมันทันหมดนะครับ
อันนี้ปะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ในเฟซนะครับผม
อันนี้น่าจะไอหางหนูมันเสีย
ทางนูเสียนะครับทันเต็มสามเลยนะฮะ
คุณเพชรซ่า น่าจะหางหนูมันเสียอ่ะเดี๋ยวหนูขอเอาเอาโทรศัพท์หนูวางแป๊บนึงหนูแชร์ละนะคะ อีกแล้วอะ
ใครครับมิชาเหรอ
มิจฉา
มัชชานุ
มัจฉามัจฉา
<laughs>
มิจฉาชีพโทรมาอีกแล้วอะเบื่อมาก
มาอีกแล้ว
โทรอย่างล้ำเหลือวะ อ่ะ มา มาเลยมาแล้วมา เราจะไปไลฟ์ของดีกันนะไปตามล่าหาของดีกันก่อน
ครับผม อ่า
มาเลย คันนี้ของดีของหายากนะคะ Ford Everest เครื่อง สองจุดศูนย์ คนตามโคตรเยอะเลยไม่รู้ว่าคุณบีดจัดกี่ไลฟ์คันนี้
ยังเลยครับผม
ยังไม่ได้สักไลฟ์เลยเหรอ
เพิ่งลงเมื่อวาน
จริงปะเนี่ย
เมื่อวานเลยครับ
สภาพลงมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
อ่าแค่ล้างพร้อมถ่ายรูปเฉยๆครับผมล้างถ่ายรูป
อ๋องั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันทุกจุดเลยนะ
ได้เลยครับผม
แกะให้เขาล้างใช่ไหม
เฮ้ย
เราเป็นทันทีมแกะปะ
อ่าเป็นแกะ
คันนี้ Ford นะคะ Ford Everest เข้ามาใหม่หนึ่งคันสวยๆเลย ปีโมเดลปี สองพันสิบเก้า ปีใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีคำถามว่าคุณเพยถ้าซื้อจากไฟแนนซ์พี่ได้ดอกเบี้ยปีไหนพี่ได้ดอกเบี้ยปียี่สิบเอ็ดไปเลยครับ
อ่า
นะคะคันนี้นะสวยมากสีเทา silver นะคะไม่เพียงแค่หลักหมื่นโลคันนี้ตัวท็อปสุดๆแล้วนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo อ่ะพี่มิว พี่บีเชิญ
ครับ
pan ไปดูรอบๆเลยนะคะ
อ่า
คันนี้น่าจะแอบเปลี่ยนยางเรียบร้อยนะ อ่ะ
ครับผม
ก็เห็นตุ่มยางเบาๆนะเปลี่ยนยางมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับทีมงานวินหนึ่งหกแปด เอ นะคะยางกูดเยียนะคะอ่าสเปค สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะตรงรุ่นนะกูดเยียใช้ขับขี่เป็นยังไงบ้างคุณเพยขับขี่โอเคเลยนะคะไม่แย่ไม่แย่นะบอกเลยว่าไม่แย่นะคะ อ่า
อ่ะยังไงครับ
ฉันว่ามันใหม่
อ่า
โอ้ใหม่มาก
ฉันว่ามันใหม่
อันนี้เพิ่งลงเมื่อวานเลยนะ
นะคะ เดี๋ยวขอนะ อ๋อนี้ทีมงานกำลังถ่ายรูปนะคะเพิ่งลงไปเมื่อวานนะคะสดๆร้อนๆเลยวันนี้คุณพ่อขอเนี้ยเอามาไลฟ์ก่อนเลยนะคะคันนี้สภาพโครงสร้างสวยนะคะเต็มร้อยให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ทองนะทุกคนเปอร์เซ็นต์ของรถนะคะ
อ่า ครับ
เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหักอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งคืออะไรรถรถใช้งานมาได้ประมาณหนึ่งปีเศษๆ
อ่า
นะคะมันใช้งานปียี่สิบเอ็ดไง
ครับผมใช่
แต่มันเป็นโมเดลผลิตปีสิบเก้านะเพื่อชัดเจนนะเพื่อชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเวลามาซื้อนะ
ครับ ครับ
นี่คุณพ่อบอกปียี่สิบเอ็ดนะยังโน่นนี่นั่นไม่ใช่น้องพ่อบอกว่าปีโมเดลเขาเนี่ยซีรีส์เขาอะซีรีส์สิบเก้าแต่ขับออกจากศูนย์มาปียี่สิบเอ็ด
อ่า อ่า
นะคะจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะบางทีมันจะเป็นคาบเกี่ยวไงคุณบีดเอ้ยคุณมิวไอเนาะเลย
ครับ เออ
<laughs> มันจะเป็นคาบเกี่ยวไงคะอ่ะตัวนี้เบาะหนังยังนุ่มฟูอยู่เลยไม่มีตำหนิเลยนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าคันนี้จะเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ให้ให้ทุกคนไปดูสภาพก่อนอ่า
อ่า นะครับ
นี่ เป็นสีเทา silver นะคะ เดี๋ยวเอาราคาแบบพิเศษให้เลยนะ นี่ โอ้ยเบาะหนังนุ่มฟู
วิ
ไม่มีปีกเบาะโทรมเลยนะ และที่สำคัญปรับเบาะไฟฟ้าคู่นะคะใครที่บอกว่าอยากจะได้รถ
อ่า
เอส ยู วี เอามาให้ครบๆเลยคุณเพ่ยครบยังไงบ้างพี่หนึ่งเกียร์โฟนะคะ เกียร์ได้เกียร์โฟด้วยเพราะอะไรเวลาเราขับขี่ทางไกล ทางดอย เราไม่สามารถรู้เลยว่าช่วงนี้แดดออกฝนตกฟ้าร้องฟ้ารั่วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกียร์โฟไว้ก็คืออุ่นใจมากๆ และที่สำคัญเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ และเพิ่มความโรแมนติกขึ้นไปอีกนี่ค่ะ หลังคา top sunroof ที่บอกเลยว่าเอเวอเรสต์ไม่เคยมีปัญหาเรื่องหลังคาสลูปรั่วเลยนะ อันนี้เรื่องจริง นะไม่โอเคไหม ไม่โอเคไหม โอหรือไม่โอนะคะ รอหน่อยนะอรอนิดนึงนะคะ ไม่เพิ่งสั่งไป สายหางหนูก็เพิ่งสั่งไปนะคะ คันนี้ภายในสวยมากๆ คุณบีดคุณมิวดูสิ
ครับสวยมากเลยฮะ
โครเมียมเงาตาแตกนะคะโครเมียมเงาตาแตกเลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้นะอย่างที่บอกว่าเป็นเกียร์โฟได้มาในราคาที่แบบน่ารักสุดเลย คุณวินขายเท่าไหร่
อ่ะคุณวินขายที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นครับผม
อ่ะไม่ขายค่ะราคานี้วันนี้
เฮ้ เอ้า
ขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะคะ
โอ
เพราะว่ามาจากไลฟ์คุณเพยเท่านั้น
้ย อ่า
แต่ต้องแคปหน้าจอหนูมานะไม่ใช่อะไร
อ่า
จะได้เอาเป็นเครื่องยืนยันให้คุณวินการันตีว่านี่ลูกค้าดิฉันมาจากไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องลดให้ฉันหนึ่งหมื่นนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ติดตามกันมานานอยู่แล้ว และอยากจะได้รุ่นนี้อยู่แล้วเพื่อแนะนำเลยนะทุกคน คันนี้เข้ามาหนึ่งคัน แล้วบอกเลยว่ารถสวยมักอยู่ไม่นาน
อ่า
นะคะ รถสวยมักอยู่ไม่นานนี่คำคมของเราเลย
ครับผม
ไม่นานอ่ะวันนี้ฝาหลังท้ายไฟฟ้านะ บอกเลยว่าสภาพคือสดสวยสดนะ
ครับ โอ้โห โอ้โห
แต่หน้าเราสดไม่ได้นะ
เอาไม่ได้
<laughs> อ่าด้านหลังนะคะ เป็นปรับเขาเรียกว่าเป็นพับเบาะแบบไฟฟ้าอ่า
<laughs> ครับผมโอ้ย
จึงจึงชอบชอบมาก
จึง แมนนวลคืออะไรไม่รู้จักนะครับผมคำนี้
จึงมากนะคะนี
โอ้โห
่ ราคานี้คือคุ้มมากเอเวอเรสต์คือสุด
ครับ
ให้มั่นใจเลยว่าเอเวอเรสต์ใส่ออปชันมาให้คือแบบที่สุดแล้วนะคะ
อ่ะ
กระบอกโช้คใหญ่ๆ แน่นๆ บอกเลยว่าใครใช้ Ford Everest อยู่จะจะรู้เลยว่าไอ้พวกนี้อะไหล่ของเขาแข็งปัก แข็งจริงๆเลยนะคะ
ครับผม
มาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้รถออกได้แค่ปีเศษๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรถเพื่อต้องสวยมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ด้านซ้ายมีโลโก้คำว่า Ford ให้เห็นอยู่ชัดๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คโรงงานนะคะ รูกลมๆคมชัดๆ ยังให้เห็นชัดๆอยู่นะอ่ะมาถึงด้านขวากันนะคะ ด้านขวานะคะ เม็ดอาร์คโรงงานยังเห็นชัดๆเลยนะคะอย่างที่บอกว่ารถสวยมากนะ
ครับผม
แบบไม่มีตำหนิเลยนะคะ กันชนหลังชิ้นแก้มกับชิ้นล่าง
อ่า
ไม่มีห่างกันเลยนะทุกคน
โอ้โห
น
อะไรสูงีสูง
่ซูมซูมน้องต้องซูมเลย
คุณเพชรบอกว่าทานข้าวไปด้วยดูไลฟ์ไปด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดอะไรก็กดมาเลยค่ะ <laughs> อย่ากดหน้ากลัวใส่หนูละกันนะคะอ่ะด้านนี้นะคะ
อ่า
ใหม่เลยวันนี้คือถ้าเด็กๆบอกว่าลดลงเมื่อวานลดมาถึงเมื่อวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคือต้องครบ นะถ้าถ้าจะรถเป็นรถที่สวยมากคือสภาพต้องครบ
ครับผม
อ่ะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ่า
นะแต่สิ่งที่เราจะแถมให้ลูกค้าก็คือมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
คือรถสไลด์ออนนะ
ครับผม
มันเพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นขวัญใจรถยกหรอกนะคะแต่จะบอกว่ามีไว้อุ่นใจดีกว่าไม่มีคล้ายๆอารมณ์ประมาณใครขายประกันในนี้มีคนขายประกันปะ
อ่า ใช่ครับ อ่ามีไหมฮะ
อารมณ์อารมณ์ว่าสมมุติว่าตอนเราไม่ป่วยอ่ะเราไม่ได้ใช้เว้ย
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราป่วยอ่ะ เรามีไว้ดีกว่าไงนึกออกไหมเออจริง
คุณเพชรถามว่าร้านอยู่ไหนครับ
ร้านหนูนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอยู่เส้นวงแหวนรอบสองนะคะจะอยู่เขาเรียกว่าทางไปแยกบกฮกซีวิไลนะคะอยู่ติดกับเพื่อนช่างปักหมุดมาได้เลยตอนนี้หนูเป็นคนดึงหมุดเองนะคะไม่ได้เป็น
อ่า
partner กับ Google แต่เป็นคนทำเองนะคะดึงหมุดมาเอ้ยขอโทษค่ะปักหมุดได้เลยวินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์มาลงที่นี่แล้ว นะแต่ถ้าวินหนึ่งหกแปดออฟฟิศลงที่นู่นนะ
อ่า
อ่ะ
<laughs> ครับผม
นี่แหละหนูเป็นคนดึงหมุดเองนะคะเพราะฉะนั้นหมุดตรงละนะคะก็วอลแวร์กับ
อ่า อ่า
Google อยู่นานนะคะ
อ่าคุณเพชรบอกว่าอยู่อุบลครับ
นี่ อยู่บนซื้อได้
อ่าซื้อได้นะฮะ
ไปถึงใต้มาแล้วนะคะเพียงแค่พี่บอกมาว่าพี่อยากได้รถอะไรเดี๋ยวส่งรีวิวไปรัวๆให้เลยนะคะ
อ่า อ่า ครับผม
รีวิวจริงไม่จกตานะคะอย่างที่บอกว่ามีทั้งคลิปภาพแล้วก็เสียงนะคะบางท่านลูกค้าก็
อ่า
private มากๆที่ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะแต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ติดตามกันมานานๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เข้าไปดูรีวิวใน Google ก็ได้
ครับผม
แฟนเพจก็ดี
อ่า
นะคะหรืออยากจะขอรูปรีวิวจากน้องแอดมินคนสวยของเราทั้งสองท่านได้เลยอ่า
อ่า
นะคะอ่าปีนี้ดูหน้าน้องแอดมินไว้นะซีรีส์นี้
อ่าซีรีส์นี้นะฮะ
เดี๋ยวถ้าเงินมันเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวมีซีรีส์หน้าเข้ามาเลย
อ่า
เดี๋ยวหลังแม่หนูไม่หยุดนะเก็บแต้มไม่ทำเก็บแต้มไม่ทำทำสวยทีเดียว
อ่าอยากได้คางมะม่วงปีหน้านะฮะ
นะเดี๋ยวได้ค่ะ หรือว่าปักปักมาดาร์ปักมาดาร์นะคุณมิวไอ้มิวไม่ต้องทำละไอ้มิว
<laughs> ปักมาสด้าเออ เออปีหน้าอยากได้จมูกพีนอคคิโอ
อ่ะ อย่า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 เอาอย่าเอาหอยแครงมากินที่ร้านละกัน อันนี้มีดันหลังด้วยทุกคน
อ่าครับผม
นะ นะมีด้านหลังด้วยนะคะมีเบาะแบบดูดิความเนินของเขาเนี่ยคือเหมาะเลยนะคะสำหรับใครอย่างมิ้วเนี่ยมิ้วตัวเล็กแพนไปที่มิ้วหน่อยพี่บิด
อาแทนที่มิวนะฮะ
อ่ะมิ้วตัวเล็กนะมิ้วตัวเล็กกว่าเพยอ่ะ
อ่า
มิ้วมันผู้หญิงจัดว่าผู้หญิงไทยเดี๋ยวผู้หญิงตัวเล็กนะคะแต่อยากจะบอกว่าไอ้มิ้วขับได้
อ่า อ่า
เพราะอะไรมันปรับได้แปดทิศทาง
โอ้โห
สูงขยับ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 ต่ำ
อ่า
อ่ะหน้า หลังอ่า
ลาง
เนี่ยได้หมดเลยนะคะอันนี้รีวิวให้เห็นภาพ
ครับ
ให้เห็นภาพเลย
นะคะ ไม่ต้องดูเบาะก็ได้ดูหนูได้แหละค่ะนะนี่
อ่า
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายตัวใหญ่นะ ไม่ต้องมาวอแวร์นะพี่ตัวเล็ก
ครับ
พี่ตัวเล็ก พี่ตัวเล็ก
อ่า ไม่ต้องเสริมเบาะแล้วนะฮะ
เอเวอเรสต์ไม่ต้องเสริมเบาะนะคะคือได้จริง
ครับผม
ๆนะคะ นี่ดูดูสูงความสูงคุณ
โอ้โห
สูงได้อีกสูงได้อีก
โอ้โห
โอ้โหอันนี้สุดแล้วนะ
เอา
ใครจะขับติดหน้าขนาดนี้ล่ะคุณ
โอ้
ถ้าจะขนาดนั้น
เออ
ถ้าจะขนาดนั้นแล้วก็นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเบาะเสริมให้เลยนะ
อ่า
เดือนนี้ปล่อยโปรปล่อยใจยังมีอยู่นะแต่โปรเดือนหน้าเคาะแล้วนะ
ครับ อ่าขอแล้วนะฮะ
โปรนี้จะไม่ได้อยู่กับพี่แล้วนะ
อ่า
มีให้เลือกสามใจหลักๆ อยู่ด้วยกัน ใครที่กำลังมองหาคันนี้อยู่ใจที่หนึ่งคืออะไรนะคุณวิน
ครับ รับประกันเอ้ยเป็นประกันประกันภัย
รับ ประกันประกันภัย
ประกันภัย
อันนี้แถมไปเลยชั้นหนึ่งเกือบสามหมื่นบาท
โอ้โห
เฮ้ยเยอะนะเว้ยเยอะนะเว้ยเป็นที่อื่นเขาแยกจ่ายกันนะจ๊ะควักเงินเองนะจ๊ะ
เยอะมากนะครับ อ่า
ใจที่สอง อะไรนะคุณวิน
ส่วนลดครับผมส่วนลดแน่
ส่วนลด อ่า ส่วนลดแล้วก็เมื่อกี้ลดให้หนึ่งหมื่นละ เดี๋ยวลดให้อีกอ่า
ครับผม โอ้โห
ใจที่สามสำหรับคนรักรถ
อ่า
ใจนี้บอกเลยว่าน้องเพยไปทำมาใหม่ให้
อ่า
สำหรับคันนี้พิเศษ
ครับ
นะ
ยังไง
หนึ่งแสนห้าหมื่นโลหรือถึงปีสองศูนย์สองสี่ค่ะ
โอ้โห
ไปเพิ่ม warranty ให้แล้วเรียบร้อย
โอ้โห
แอดมินซูแอดมินมิวนะใครทักมาคุณบอกเลยว่าดิฉันเนี่ย warranty ให้แสนห้าหมื่นโล
ครับผม อ่ะ บอกเลยนะฮะ อ่า
หรือปียี่สิบสี่
อ่า
อันไหนถึงก่อนเอาระยะนั้น
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงนะเว้ยไปซื้อมาแล้ว
ครับ อ่า
นะซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อมาแล้วแล้วค่อยบอก
ครับผมอ่า
ให้ตื่นเต้นกัน สวยมากดูเลย scuff plate อุ้ยเดิมมากทุกคน
อุ้ยสวยมากนะฮะ
นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเพื่อจะทำรีวิวนะคะ
ครับ
ลง Reel ด้วยลง TikTok ด้วย ช่วงนี้หนูจะขยันหาเงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันที่สองจะไม่อยู่
อ่า
วันที่สองวันที่สามจะลา
ครับผม
นะคะลานิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามละกันนะคะไปรอบนี้บอกเลยว่าจะเก็บภาพสวยๆและบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ
อ่า
จริงๆเป็นปีแรกของเราที่เราจะเข้าร่วมงานสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองนะคะ จริงๆอ่ะเป็นงานส่งท้ายปีของเขานั่นเอง แล้วก็เป็นปีแรกของเรานะคะ
ครับ
งานนี้ไม่จัดมาสามปีแล้วอ่า
โอ้ย
ปีนี้มีชื่อวินหนึ่งหกแปดเข้าร่วมด้วยนะคะ ดีใจกับเราด้วยเย้
เย้
เดี๋ยวเอารูปมาฝากกันอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องแล้วนะ
ครับ
เธอพวกเธอไม่ต้องใกล้ฉัน
อ๋ออย่ามาใกล้อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้
ต่างคนต่างกลัวกันร้านเนี้ย
<laughs>
อ่ะ นี่กุญแจมีครบนะคุณบีด
มีครบครับมีครบ
กุญแจเนี่ยอยากรู้ว่าครบไม่ครบต้องถามคุณบีดนะคะ
อ่านะครับ
อ่า เรื่องกุญแจต้องถามพี่บีเลย
บางทีคุณบีก็แอบงงหรือเปล่า
อ่า
คันนี้ไมล์หกหมื่นสามพันโล จัดว่าไมล์ไม่เยอะนะทุกคน จัดว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ
ครับผม
บอกเลยว่า interior ภายในไม่มีส่วนไหนที่โทรมเลยทุกคน
อ่า
นะ รุ่นนี้พวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้าแบบเบาหวิว
อ่า
โอ้เบามาก
อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวปรับให้ดูเลยอะเอาสิ
อ่ะปรับเลยนะครับปรับเลยครับผม
อ่ะปรับเลย
อะ ถ้าดิฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
หัวชนละ
อ่า
และขาสั้นสมมุตินะ อย่างนี้
สมมติ
อ่า
อ่า ปรับได้ขนาดนี้ อันนี้ไปได้อีกนะ แต่ว่าขาเพื่อชนแล้ว
อ่า
นะอันนี้คือขาเพื่อชนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันปรับได้ถึง แปด ระดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่บ้านท่านไหน พี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากจะได้รถแบบเฮ้ย
ครับผม
คุณเฮ้ยเอาทั้งทีเอา เอส ยู วีขนาดใหญ่ไปเลย
อ่ะคนลอตเต้บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ่าแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณเจ้านะคะ ขอบพระคุณมาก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 เลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ก็จริงๆอ่ะคุณมินก็ถามว่าอ้าวทำไมรอบนี้ถึงไปงานด้วย ไม่รู้อะไรว่างานนี้เขาไม่จัดมาสามปี
อ่า อ่า
และปีนี้มันเป็นปีแรกของเรา
อ่า
ไม่ไปได้ไม่ได้
คาดหวังชุดแน่แล้วนะครับผมคาดหวังชุดแน่แล้วนะ
นะคะ อ่า ไม่ชุดเนี่ยเข้าชิงอยู่สามรายการ
อ่า
ยังตบตีกับตัวเองอยู่
อ่า
อ๋อกำลังเลือกอยู่
นะกำลังตบตีกับตัวเองอยู่ว่ายังไง เอายังไงจะไปไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะยังไงนะฮะ อ่า
หรือว่าต้องไปทั้งสามอะไรอย่างเงี้ยอะ
ต้องเป็นดาวนะต้องเป็นดาวนะครับผมวันนั้น
ดาวฟิน
<laughs>
เนี่ยจริงๆอ่ะดิฉันเป็นคนให้เพราะฉะนั้นเป็นคนให้ความสนใจทุกๆงานเว้ย
อ่าครับผม
เวลาจะไลฟ์เวลาจะทำคอนเทนต์อะไรหนักก็ตามแต่เนี่ย
อ่า
เรื่องชุดนี่คือยอมไม่ได้
อ่าไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้เลยนะคะ เรื่องชุดคือต้องจัดเต็มตลอดนะคะจัดเต็มตลอด
อ่า
แต่ตอนนี้ปัญหานะ
คือ
ตู้จะแตก
<laughs>
แต่คือไม่ได้หยิบอันเก่ามาใส่อันเก่าอ่ะอยากจะแบบเอามาขายไลฟ์ขายแต่คือแบบมันไม่มีแรงบันดาลใจตอนเนี้ย
ครับ อ่า
มีแรงบันดาลใจแต่ว่าจะแกะถุงใหม่มาแล้วถุงเก่าก็คือเบื่อแล้วว่า
เออ
เคยเห็นไหมว่าตู้เสื้อผ้าสองตู้ใหญ่ๆแล้วบอกว่าไม่มีอะไรใส่เลย
ครับ อ่า
เนี่ยแหละค่ะหนูเป็นคนนั้นเลย
เออ
กันเลย
เออ
ผู้หญิงเป็นเหมือนกันหมด
คนนี้
อ่า
นั่นแหละเดี๋ยวเอาให้เด็กๆเอาว่างๆเดี๋ยวเอามาเทเลหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวทำ
อ่าใครอยากได้คันไหนเลือกเลย
ทำสตูดิโอไว้ที่ออฟฟิศโน้นดีไหม
อ่าได้ใครที่
ทำเสื้อผ้าให้ให้คุณตาลเขาเฝ้านะเสื้อผ้ามือสองที่จะบอกเลยนะว่าของเพื่อนเนี่ยคำว่ามือสองคือบางครั้งเนี่ยใส่แบบป้ายห้อย
อาเสื้อผ้ามือสองใช่
อยากรู้ไหมป้ายห้อยแบบไหนดิฉันมี
อ่า ว่ายังไงฮะ
เออ มีไฟไหม
เนี่ยแหละใส่สองสามชั่วโมงคือได้คือใหม่ป้ายห้อยจริงๆ
อ่ะ มือใหม่ไปไหม
มือสองป้ายห้อยจริงๆนะ
อ่าไปห้อยนะฮะ
จริงๆเนี่ยคือแบบโอ้โหแบบไอเนี่ยปัญหาเนี่ยรถมือสองเนี่ยขายทุกวันแต่เสื้อผ้ามือสองเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงดี
ครับ อ่า
ไม่อยากจะบอกว่ามีสองตู้กับอีกอีกสี่กระสอบ
โอ้โห
อยู่ใต้แบบใต้หลังคาอีกอู้เยอะมากนะคะ
เอาโห
จะบอกว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวนี้คือแบบ new in มาก
อ่า
อันนี้คือบิวนะบิวบิวให้คนแบบมาดูวันไหนที่เราไลฟ์สดบิวก่อนบิวก่อนบิวก่อน
อ่ะบิวบิว อ่า
นิ้วก่อนจะได้ตาม
บิวก่อนอ่า
อ่า
ตามมา
รองเท้าด้วย
ครับผม
รองเท้านี่อยากไม่อยากจะบอกว่า ไม่มีอะไรจะใส่
เออ
คือใส่เหยียบพื้นเนี่ยหนึ่งทีมาไลฟ์แล้วหนึ่งที
อ่า
อ่า
แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรใส่
อ่า
อะไรเลย
อ่างงนะฮะ
อันนี้แหละเป็นอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ ใครนะไซส์สามสามเจ็ดสามแปดนะ
อ่าเตรียมแล้วนะฮะ
ไซส์มาตรฐานหญิงไทยเกียมนะคะเกียมนะคะ
เตรียมนะฮะเตรียมนะฮะ
อันนี้กำลังจะคุยกับตัวเองอยู่ว่ายังไงเดียเราจะมี
อ่า
passion จะไลฟ์เมื่อไหร่เนี่ยคุณเพ่ยนะอ่ะ
อ่าครับผม
ก็เลยแบบยังหาเวลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าแค่รถก็ก็ไม่ไหวละ
อ่าหรือแม่ต้องเรียกลง story เรียกคำย่อยก่อน
เธอ มันมันจะมีอย่างนี้เว้ย เวลาไลฟ์เขาไม่เหมือนรถรถเนี่ยคือเขามาคุยกับแอดมินมาจีบแอดมินก่อน
อ่า อ่า
แต่เสื้อผ้าเขาไม่จีบ
อ่า
เขา F เลยแล้วดิฉันเนี่ยอ่านไม่ทัน
เอฟเลย
อ่านไม่ทัน
ปัญหาคืออ่านไม่ทัน
มันต้องอยู่สองคนคนอ่าน
อ่า
ใช่ มันต้องมีคนจดคนนึง
อ่า
คนอ่านคนนึง คนปักหมุดคนนึง
อ่า
เพราะเคยไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้วเหนื่อยมากคุณบีดเหนื่อยกว่าขายรถคันเดียวเพราะอะไร
อ่า
ใช่
มีคนแอบแอ
เออ
ว่าแคปได้แต่ไม่ได้ก็มี
เอา
แล้วบางคนที่แคปได้ก็ดิฉันก็โดนด่าก็มี
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเลยแบบปวดหัว
ครับผม
ลูกก็เล็กด้วยพักก่อน
อ่าพักก่อน
สามีบอกพักก่อนนะคะขายของห้าบาทสิบบาทนะ
เออ <laughs>
แต่เสื้อผ้าฉันก็มีมูลค่าเนี่ยไม่สามีไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะ
อ่า ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู
ครับผม
นะกระจังหน้าคือแบบโอ้
อุ๊ยสวยมาก
ยสวยปังมงลงมากนะคะ พ่อชอบนะกระจังหน้ารุ่นเนี้ยมันดูดีนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่ารุ่นเก่าไม่สวยนะคะ
ครับผม
รุ่นเก่าก็สวยแต่ว่าเครื่องรุ่นเก่ามันจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง และ สามจุดสอง แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เลยนะคะ
อ่า ครับผม
เครื่องยนต์ตัวนี้คนกำลังนิยมมากนะเพื่อมีแค่คันเดียวนะทุกคน คุณวินขาย หนึ่งหนึ่งเก้า คุณเพ่ยขาย
ครับผม
หนึ่งหนึ่งแปด จะซื้อกับใครก็เลือกเอา
อ่า อ่าโอ้
เพ่ยบอกแค่นั้นแหละ ไม่ได้บัฟกันหน้าร้านเลยนะ
<laughs> จริงเลยนะฮะ
เราไม่ได้บัฟกันหน้าร้านเลยนะ เราแบบเอาเอากันแบบตรงๆเลยนะอ่ะ
อ่า
มาดูโครงสร้างกันนะ ไม่สวยนะ ไม่ต้องซื้อ
อ่า
นะคะ ไม่สวยก็คือเอารถเผาโชว์หน้าร้านหนูได้เลย
โอ้
อันนี้เรื่องจริง
แต่ว่าซื้อไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยเผา
อ่ะ ซื้อไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง นี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกว่าตัวแผ่นยางซับเสียง
อ่า
ตอนแรกดิฉันก็งง
ครับ
แบบอันนี้ออกแล้วไอ้ยังพูดเขาบอกขนาดเลย
ล้างจานกันอ๋อ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือแบบมันเป็นตัวซับเสียงนะคะอ่ะ
อ๋อครับ
อันในสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมเลยนี่
สวยๆใช่ไหม
ชอบรุ่นนี้เซ็นเซอร์มันมีแบบ รอบ
อ่าจุกๆนะจุก
เนี่ยดูดิ เคยไหมเวลาเราจะไปขับรถเบียดฟุตบาท
ๆอ่า
ไอ้คุณบีเธอเป็นแหละฉันรู้
เป็นครับผมประสบปัญหา
เห็นไหมมันจะตีตีตีเห็นไหมเนี่ย
อ่า
อ่านี่ครับผม
นี่ ตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ขนาดใหญ่บึ้ม
ครับผม
ไฟหน้าเดิมๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันรอบคันเลยนะคะ อันนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดอะไรรู้ไหมทุกคนให้ทาย
อะไรครับ อะไร ให้ทายกะ
เป็นหนึ่งในของแถมของเรากระจุกกระจิก
กล้อง
กล้องบันทึกหน้า
อา
ก่ล้องบันทึกหน้าหลังต้องมี
ต้องมีนะต้องมีนะฮะ
ต้องมีนะคะ ต้องมีเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุ
ครับ
เห็นไหมรถกระบะชนแลมโบใครผิดให้ทาย
อ่ะ
แลมโบผิด
อ่า
แลมแลมโบเขาเขาเขาตัดหน้าพี่กระบะเขาทางตรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ สงสารพี่กระบะนะฮะ
ที่สุโขทัยเนาะที่สุโขทัยก็ไม่เป็นไร คุณแลมโบเขาซื้อกระบะใหม่ให้
อ่าถือว่ารับผิดชอบได้ดี
อ่า แต่ถ้าเป็นคุณเพ่ยทำไงดี
<laughs> คุณเคยจะทำยังไงครับ
คุณเพ่ยทำยังไงคะกลับ
ภาพนั้นซ่อมไม่ได้
กลับแล้วกลับอีกกลับแล้วกลับอีกอะค่ะ
<laughs>
เพราะมันไม่ได้ขับแลมโบอะค่ะ
เออ
อ่ะคันนี้นี่ดูสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบๆเลยนะคะ ใครมีรถเก่าอยากจะ turn รถใหม่นะคะ อยากจะ turn รถใหม่คันนี้หรือคันไหนในร้านก็ตามแต่สามารถทักหาน้องแอดมินซูซูกับแอดมินมิวกี้ได้เลยนะคะ น้องๆก็เดี๋ยวจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้กับฝ่ายจัดซื้อของเรา แล้วก็จะมีฝ่ายจัดซื้อของเรากิ้งก้างโทรไปนะคะอยากได้ราคาเท่าไหร่ให้บอกเขา
อ่า ครับผม
สวยๆเลยนะคะ สวยมากนะ มีคนแย่งซีนละโอเค
เอา
นะคะ สรุปให้เลยนะสำหรับ Ford Everest คันนี้นะคะ ปีโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า ปีใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โล เพิ่มแถม warranty เพิ่มตีมาจากศูนย์ให้แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น โล หรือปี สองพันยี่สิบสี่นะ
ครับผม
ใครสนใจรีบจองเลยนะคะ เพราะมีแค่คันเดียวเท่านั้น ราคาพิเศษซื้อกับคุณเพ่ยได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถ้วนครับ
ครับผม
นะคะอ่ะวันนี้นะเต็นท์ของเราเต็นท์รถยนต์มือสองที่เจ้าของดูแลเองทุกทิศนะคะ วินหนึ่งบาทคาร์เซ็นเตอร์ก็ขอตัวลาไปก่อน
อ่า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ